ห้าเกาะต้องห้ามที่อันตรายที่สุดในโลกที่คุณไม่ควรย่างกรายเด็ดขาด หากคุณเป็นนักผจญภัยที่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกแล้ว โดยเฉพาะเกาะสวยๆแล้วก็ คุณสามารถเก็บเงินแล้วซื้อตั๋วเครื่องบิน เดินทางไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ก็มีเกาะบางเกาะบนโลกใบนี้ ที่ไม่ควรย่างกรายเข้าไปเด็ดขาด ส่วนจะเป็นที่ไหน และเพราะอะไร ลองไปชมกันค่ะ หนึ่ง เกาะเซอร์ซีไอซ์แลนด์ เซอร์ซีถูกตั้งชื่อตามชื่อของเซิร์ส ราชาของเหล่ายักษ์เพลิง ที่เป็นตัวแทนของไฟจากภัยพิบัติจากตำนานนอร์ส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม บริเวณเขตน่านน้ำของประเทศไอซ์แลนด์ ได้เกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิด และภายในระยะเวลาไม่นาน ก็ได้เกิดเกาะแห่งนี้ขึ้น ซึ่งมีความยาวถึง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร สอง เกาะกรีนาด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลของอังกฤษได้ซื้อเกาะของชาวสกอตแห่งนี้มาทดสอบอาวุธทางชีวภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อโรคแอนแทรก โดยในระหว่างการทดลอง พวกเขาพบว่าเชื้อแอนแทรกได้ปนเปื้อนพื้นดินแห่งนี้เป็นเวลายาวนานกว่าที่คิด นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ประชากรในที่นี้เสียชีวิตไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนกลายเป็นเกาะที่อันตรายต่อมนุษย์มากที่สุดในโลก ถึงแม้จะมีการเก็บกวาดทำความสะอาดที่นั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่มันยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเกาะแห่งนี้ยังคงเป็นอันตรายสำหรับสิ่งมีชีวิตไปอีกนับร้อยปี สาม เกาะนอร์ทเซนติเนล เกาะนอร์ทเซนติเนล คือเกาะที่ปกคลุมไปด้วยป่าโกงกาง หาดทรายสีขาว ล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลใสแจ๋ว พร้อมกับแนวปะการังที่สมบูรณ์ สวรรค์แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าชนเผ่าเซนติเนลรีด ทายาทสายตรงของมนุษย์คนแรกจากทวีปแอฟริกา ที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่เข้าใกล้เกาะ เคยมีทั้งประวัตินักโทษแหกคุก และชาวประมงที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ถูกชาวเกาะแห่งนี้ฆ่าตายอย่างเลือดเย็นมาแล้ว สี่ เกาะปะการังบิกินี แนวปะการังในหมู่เกาะที่ดูเหมือนสวรรค์แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เอาไว้สำหรับทดลองนิวเคลียร์ ที่มีแต่สารกัมมันตรังสีอยู่เต็มไปหมด ผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ ถูกบังคับให้ทิ้งบ้านของพวกเขา จนกระทั่งในปัจจุบัน ยังคงไม่มีใครกล้าไปอาศัยบนเกาะแห่งนี้ เพราะความผิดปกติของรังสีที่สูงจนอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ห้า เกาะงูบราซิล เกาะที่มีเนื้อที่ขนาดพื้นที่ สี่แสนสามหมื่น ตารางเมตรแห่งนี้ ถูกขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกอย่างแท้จริง เพราะมันปกคลุมไปด้วยหนึ่งในงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกจำนวนมากมายทั่วทั้งเกาะ โดยคิดเป็นจำนวน หก ตัวต่อหนึ่งตารางเมตร จนเกาะแห่งนี้ถูกรัฐบาลบราซิลห้ามให้ใครย่างกรายเข้ามาอย่างเด็ดขาด ยกเว้นเพียงแต่นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูเท่านั้น ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ